พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผลัดที่สอง ได้เสร็จสิ้นแล้ว เมื่อวันที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมา และอนุญาตเรียนเชิญผู้บังคับการศูนย์ฝึกทหารใหม่ กรุณาให้โอวาท
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง นี้ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันมีพระ พระคุณของศาสนาที่ท่านเคารพนับถือ ตลอดจนดวงวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าตากสินแข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการสร้างความเจริญแก่ประเทศต่อไป
นั่นกรอครับเมื่อกี้ถามนะ
ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสี่หมายเลขเจ็ดหมายเลขสิบ หมายเลขสิบสอง กลับหลังหันนักเรียนกลับหลังหันแล้ววิ่งไปเลย หมายเลขสิบห้าหมายเลขสี่สิบหก หมายเลขยี่สิบสอง หมายเลขยี่สิบสี่อยู่ครับหมายเลขสิบสี่ หมายเลขยี่สิบสอง ไปสังกัดหน่วยประชาการนาวิกโยธิน